ชุดคำพูดนี้ใช้บอกเป้าหมายกับจิตใต้สำนึกก่อนนอนทุกคืน จากนั้นทำงานและทำตัวให้สอดคล้องกับเป้าหมายในทุกๆวัน ฟังต่อเนื่องทุกคืนด้วยความสุข ความอิ่มเอมใจ จิตใต้สำนึกจะดึงดูดผู้คน เหตุการณ์ และสถานการณ์ เพื่อนำพาคุณไปสู่ผลลัพธ์ตามเป้าหมาย จงเชื่อมั่นในตัวเอง เชื่อใจในจิตใต้สำนึก ที่สำคัญ เป้าหมายนี้คือสิ่งที่คุณปรารถนาจริงๆ มาเริ่มกันเลยค่ะ ธุรกิจการงานของฉันเจริญรุ่งเรือง มีกำไรหลายล้านบาทต่อเดือน ธุรกิจของฉันช่วยเหลือผู้คนให้มีรายได้ มีกิน มีใช้ มีชีวิตที่สุขสบาย ฉันมีเงินสดมากมายหลายล้านบาท มีเงินฝากไว้ในธนาคาร มีเงินเพียงพอสำหรับใช้จ่าย ชีวิตนี้ของฉันสุขสบาย พรั่งพร้อม สมบูรณ์ สำเร็จทั้งทางโลกและทางธรรม เป็นแสงสว่างนำทางผู้คน ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ